ครับวันนี้ก็จะมาทดสอบชุด cross นะครับ cross ระหว่าง Zello ไป ts3 นะครับ ใช้โทรศัพท์ 2 เครื่องนะครับ เครื่องหนึ่งเปิด Zello เครื่องหนึ่งเปิด ts3 นะครับ Zello ก็ set vox นะครับ ts3 ก็ set vox นะครับโอเคเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับ เราจะพูดจาก ts3 ไปก่อนนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นะครับพูดจาก ts3 ไปเสียงออกที่ Zello นะครับ พูดจาก Zello เสียงก็จะออกที่ ts3 นะครับ ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4
นะครับ test 1 2 3 4 test 1 2 3 4
test 1 2 3 4 test 1 2 3 4
โอเคนะครับ ก็ระหว่าง 2 แอปคุยกันได้นะครับ ในกรณีที่ลูกข่ายนะครับ ไม่สามารถที่จะลง TeamSpeak ได้ก็ให้ใช้ Zello ได้นะครับครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะดับหน้าจอได้เลยนะครับ ดับหน้าจอก็ทำงานได้นะครับ test 1 2 3 4 test 1 2 3 4
test 1 2 3 4 test 1 2 3 4
โอเคนะครับ test 1 2 3 4 test 1 2 3 4
test 1 2 3 4 test 1 2 3 4
นะครับผมก็ชุดนี้นะครับคือชุด cross ระหว่าง 2 โปรแกรม ให้สามารถทำให้ Zello คุยกับ ts3 ได้ ts3 คุยกับ Zello ได้นะครับ โอเคครับ จบการ test ชุดนี้ไม่มีไฟเลี้ยงครับผม จบการ test ครับ